กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อน้องราตรีอีกแล้วเนาะ โดยมาพบพ้อน้องราตรีมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนเก่าเนาะพี่น้อง อยู่เถียงเก่านี่แหละเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็เนาะพี่น้องเอ๋ย น้องราตรีมาอยู่หนองเนาะ ว้า คืนนี้ฝนตกแฮงๆ เนาะพี่น้องเอ๋ย เบิ่งน้ำ <laughs> น้ำเต็มหนองพี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่เก่านะยังบ่มีได้พี่น้องเนาะ มาเบิ่งตอนนะ เห็นเด็กน้อยโตหลิ้นอยู่ตอนนี้ปอ <laughs> แต่ก็อยากขุ่นหน่อยหนึ่งเนาะ บ่คือแต่เก่าพี่น้องเนาะ อยากใสๆ โอ้ เต็มเลยเนาะ แต่น้ำก่อนๆ เนาะพี่น้อง ทางป้าไอ้ธงเพิ่นดูดออกเนาะ เพราะว่ามันขุ่นพี่น้องเอ้ย บัดนี้กะฝนตกลงมาแล้วกะเป็นเต็มหนองสระคือเก่าพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ได้ แบบถ้ามันใสแล้วก็อาบได้คือเก่าเนาะ <laughs> น้องราตรีนะพี่น้องมักอาบได้ แต่ว่าแบบมันอาบแบบนี้นะสบายเนาะ แต่ว่ามันขุ่นแบบนี้ก็บ่ได้อาบดอก ถ้าให้มันใสๆ ก่อนเนาะ โอ้ ทางลงเนาะพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นหนองน้ำอีกอันหนึ่งเนาะ มันก็ใสกว่า ใสกว่าหนองนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ที่ว่าน้องราตรีไปล้างรถเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันจะขุ่นๆ หน่อยนึง ตอนนี้ก็น้องราตรีมาเอา เพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะ <laughs> มาเอากกข่าพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องราตรีเอิ้นแบบกกข่าอิหยังนี่แหละ ไปเอาไปปลูกหั้นนะ แต่ว่าทางไทยเพิ่นจักเอิ้นแบบใดเนาะ อาจสิเอิ้นคือกันบ่ <laughs> ก็จะผ่านทางเฮือนของเอื้อยสาเพิ่นไปเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นเฮือนเอื้อยสาเพิ่น แต่ว่าบ่มีไผอยู่ดอกเนาะ <laughs> เพิ่นบ่ได้จูดถ่าน เพิ่นกะเมืออยู่เฮือนเพิ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้กะจักยังยังหรือบ่ เพราะว่าสิขุดเมือปลูกอยู่เฮือนเนาะ เพราะว่ามันบ่มีพี่น้องเอ้ย มันแบบว่ามีแต่หัวอันตะไคร้อันนั้นเนาะ บ่มีหัวข่าพี่น้อง แต่ว่าอันนี้กกข่าเนาะ เด้ ยังอยู่ สิเอาเมือปลูกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกกเนาะ ที่เอิ้นหมากหนอดเนาะ <laughs> กินหมากมันก็ได้นะพี่น้อง กินใบมันเนาะ แบบลวกอิหยังกินก็ได้ เดี๋ยวน้องราตรีกะสิขุดอันกกข่าก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย โดยเนาะพี่น้อง ตอนนี้กะน้องราตรีกะสิมาขุดเลย อันนี้ยืมเสียมของอันป้านางเพิ่นมาขุดเลยเนาะ เพราะว่าอันเสียมเพิ่นขาวๆ พี่น้องเอ้ย ขี้ดินอยู่นี่นะโคตรอันนั้นเลย แบบว่าอันมันอ่อนเนาะ แล้วก็แบบเป็นตามีน้ำดีได้พี่น้องเนาะ เบิ่ง ดินดำเนาะ แต่ว่าทางเฮือนน้องราตรีนะเป็นดินแดง มันเหนียวพี่น้อง แบบถังน้ำเจาะน้ำอิหยังยังยากยากหน่อยหนึ่งเนาะ บ่ค่อยมีเลย โอ้โห มันตายบ่นะพี่น้องเอ้ยหน่อมันก็แบบกกมานะ แบบมันก็เกิดขึ้นใหม่ก็มีอยู่ เด้ แบบนี้เนาะพี่น้องที่ว่าไปปลูกเลยแบบ มันก็เกิดขึ้นมา <laughs> กาอาซิเอิญกกอันกกข่าคือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าน้องอาตี้เอิญนี่กกข่าแต่ว่าทางเพิ่นเอิญจักเอิญแนวใดเนาะ ถ้าว่าบ่ถือก็ขอโทษหลายๆเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าน้องอาตี้กับบ่เคยห้องหั้นนะ <laughs> แบบนี้ก็เอาเมื่อใส่ต้มอิหยังก็ได้เนาะแต่ว่าน้องอาตี้สิเอามาปลูกเนาะเพราะว่าอยู่พุ่นมันบ่มี แบบอยากใส่นั่นใส่นี่ก็มีแต่ซื้อเอาหั้นนะ อ้อ ใหญ่แฮงเนาะพี่น้องเอ้ยบักใหญ่ ไปเน็บใส่แบบแถวหัวแถวหยังเนาะกับโชคสิเกิดอยู่ดอกเพราะว่าอันแบบ เฮาเอาผุ่นเอาหยังไปใส่มันเป็นอยู่ แรกนอตี้ก็นึกว่าสิบ่มี เพราะว่าแบบอันเพิ่นก็มาเอากินอยู่หั้นนะ แต่ว่าอันนี้มันยังเหลืออยู่ โอ้พี่น้องเนาะอันนี้ โซสิเป็นอยู่ดอกเอามาปลูกอะเบิ่งเนาะ <laughs> แบบนี้เลย แต่ว่าเอาเมื่อไรกะคุดคุ้มแล้วก็เอาขาลงเนาะ หอมนะพี่น้องเนาะต้มใส่แบบว่าอันต้มป้ายังให้ยายเนาะมันต้องก็ใส่อันนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่เพื่อนนี่แบบซีอันใส่ไปได้ก็ไปซื้อเอาของเพิ่น <laughs> ก็ต้องเอามาปลูกมันจังได้กินตลอด แบบนี้แห้งเป็นไว้เนาะพี่น้องมันพวมสีออกนะนี่ ปะคุดเมื่อปลูกอยู่พุ่นเลย อันนี้มันอาจสิบ่เป็นที่เนาะมันหักเลย <laughs> แบบนี้ก็พอดีเอาแบบเอามาเม็ดในตู้พี่น้องแบบนี้เนาะแบบเหงาใหญ่อยู่ มาเอาตอนแดดๆเลย <laughs> เพราะว่าได้มาเลยเนาะต้องเอามาเธอเดียว อ้าวดิตัว ฮ้อนรีบาดนี่ อาจจะพ่อเลยพี่น้องเอ้ยเอาหลายหลาย <laughs> เดี๋ยวไปหาถุงยางใส่ก่อน โอ้ ก็ปลูกเนาะอันนี้นะ ดิมันมีอันนี้มันอยู่อันนี้เอาเมื่อเมียนใส่แกงใส่อันแบบใส่ต้มปลาอย่างเงี้ยแหละ เต็มมือ <laughs> ฮ้อนเดี๋ยวไปหาถุงยางก่อนพี่น้องเอ้ย โดยนะพี่น้องตอนนี้กะมาแล้ว ไปหาถุงยางมาใส่ เพราะว่าบ่ได้ซื้ออิหยังมาใส่เลยเนาะ อันนี้ก็แบบใหญ่แห้งเนาะแบบอาจจะโดนแล้วพี่น้องถ้าซื้อน้ำเพิ่นนี่แพงๆในเพิ่นขายเนาะแบบนี้แต่เพิ่นผ่านเนาะ <laughs> ผ่านหลายอะไรก็แบบเพิ่นก็เอามาหมัดใส่ผักหอมอย่างนี้เลยเนาะ แต่ว่าอันนี้เอาเมื่อเมียนก็ส่งที่เด็กใส่ลายเถื่ออยู่อันบักใหญ่นี่ ฮ้อนเนาะ แบบบ่ได้เคยแดดมันดอกแต่ว่าฮ้อน คืนนี้นะพี่น้องป้าฝนตกแห้งแห้งเนาะแบบทั้งฝนทั้งลมเลยแหละ แต่ว่า ฝนตกเนาะฝนตกเพราะว่าแห้งนอนรับ <laughs> แบบบ่ฮู้เมื่อยอิหยังเลยนะ เพราะว่า มันตกฝนตกก็อยากลมๆน้อยๆหนึ่งเนาะแบบกอไผ่นี่ก็โอ้ฮักฮักหลาย เนาะปลูกใส่ถุงยางพี่น้องเลย ถ้ามีอันแบบ ถ้าแบบยังให้อันเกิดงามๆเนาะพี่น้องแบบ อันขุดที่ดินนี่แหละเนาะแบบก่อนเฮาสิปลูกก็ต้องเอาขี้ดินอันเก่าๆนี่ไปใส่ก่อนแล้วก็จะเอา กกขาลงพี่น้องเลยแบบมันเป็นงามทางยายเพิ่นบอกมา <laughs> แบบเพิ่นว่าว่าขี้ดินเก่าของเพิ่นเองหั้นนะ แต่น้องอาตี้กับบ่ได้เอาเมื่อดอกเดี๋ยวสินักรถ ก็สิเอาเมื่อแบบนี้เลยเนาะมาใส่เอา <laughs> อันมาที่นี่กับพี่น้องเนาะเห็นป้านางเพิ่นไปหาหน่อไม้ไล่ป้าได้หลายแฮง อันเพราะว่าอัน มันก็ออกแล้วเนาะหน่อไม้ไล่นี่น้องอาตี้มาเอาหน่อไม้ใส่อันนะว่านี่ก็ได้น้อยหนึงพี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้าไปในเพราะว่าแบบ กับบ่มีหมู่ไปแน่เนาะก็ย่านแต่เก่ากะส่วนหลายไปแต่กับผู้ไทยเพิ่นเนาะ <laughs> แต่ว่าไปหาคู่มือเนาะพี่น้องเอ้ยกะแบบ บ่ได้กินแล้ว <laughs> กินคู่มือหลายกะแบบกระเพาะเนี่ยสิเป็นกระเพาะ แต่ว่าน้องอาตี้นี่กินคู่มือก็ได้เนาะแบบมักกิน <laughs> แต่ว่าแกงนี่ก็แบบ บ่ค่อยมักดอกใส่แบบเป็นกระดูกหมูอย่างเงี้ย แกงแต่หน่อไม้ล้วนๆ ฮ้อน แต่สิเมื่อยเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็ป้อมืด ฝนมาอีกแล้วเนาะ คือฝนสิตก <laughs> ฮ้อนเนาะ แบบทางอันนี้เนาะ ตี้เนาะพี่น้อง แบบมันก็บ่ได้หัวบ่ได้หยังไดเนาะ มันเป็นแบบนี้ซื่อๆ อันเพิ่นอาจสิมุงดีบ่จักเนาะ เดี๋ยวสิปรับเป็นกล้องหลังเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ ตอนนี้ว่าสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงเนาะพี่น้อง 3 โมงปลายแล้วแหละ พี่น้องเนาะ บรรยากาศ <laughs> ตอนนี้ก็ โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแฮงเนาะ มาเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ที่ก็เฮือนก็ประมาณนี้เนาะ เรื่องเอิ้นแบบภาษาไทยเพิ่นก็สิเอิ้นแบบเอิ้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ตี้เว้าแบบเอิ้นเฮือนหั้นนะ แบบสิให้เอิ้นแบบว่าเถียงกระต๊อบอีหยังนี่ก็บ่ลืมเนาะ <laughs> เพราะว่าแบบเคยอยู่ แต่ก็เอิ้นบ่อันนั้น อ๋อ โห เนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย กกไม้อีหยังเขียวคัก เพราะว่าฝนตกห่ำเนาะ ก็งามแบบนี้แหละ แต่ก็อยากหกน้อยหนึ่งเนาะ แถวตารางแบบหญ้าน้อยๆ เกิดขึ้นมา ว่าสิมาลกอยู่พี่น้อง <laughs> ก็แบบบ่มีเวลาเนาะ มื้อนั้นก็ขวัดถ่านแล้วก็แบบบ่ได้มาเลย โอ้ เนาะ ทางพี้ก็อันจะเป็นเตาถ่านของเอื้อยสาพี่น้องเนาะ กกกล้วยเพิ่นก็ป้อเขียวงาม แถวนี้เนาะ มีแต่พุ่มไม้พุ่มหยัง เพราะว่าอันฝนตกแล้วก็อันหญ้าเกิดขึ้นเนาะพี่น้อง คักๆ <laughs> แบบบรรยากาศแบบนี้เนาะ ตี้ว่าดีเนาะ โอ้ ก็น้ำแม่ไหลแนมไปพี่น้อง เขียวคัก <laughs> โอ้ ฝนตกแฮงเนาะพี่น้อง ป้า น้ำอันนี้กะนั่นอยู่ โอ้ มีแต่น้ำเนาะแถวนี้ อันนี้จะเป็นทุ่งนาเด้อพี่น้องแต่เก่าเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะ ช่วงหนึ่งนะเนาะ เพิ่นดุดแบบเพิ่นจกเฮ็ดหนองแล้วก็เลยบ่ได้เป็นทุ่งนา <laughs> แต่ว่าแต่เก่านะเป็นไฮ่นาเพิ่นเนาะ แบบเพิ่นกับเฮ็ดนาใส่อยู่ แต่ว่ามาสอนเอา เพิ่นเอิ้นสอนกุ้งอิหยังเนาะพี่น้อง ได้แบบนี้ ฝนตกนี่แฮงมี <laughs> แต่ว่าบ่ได้มีแยง อ้อ ผู้เนาะ อันนั้น เด็กน้อยหลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเห็นน้ำเพิ่นแฮงมักหลิ้น กกกล้วยกันเนาะพี่น้อง สูงขึ้นสูงขึ้น แต่ว่าบ่แม่นกกกล้วยกินหมากอีหยังดอกอันนี้ เพิ่นเอิ้นกล้วยขายใบเนาะ อีหยังแหละ เพิ่นเอิ้นประมาณนี้แหละพี่น้อง แบบบ่มีหมากหั้นนะ ตัวมีหมากน่ะ สามต้นนี่เนาะ แต่ว่าเอาแล้วตอนนั้นกะเป็นกะอยากลีบๆ แบบบ่งามปานใด มื้อนี้ก็มาเอากกข่าเมื่อปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะแบบ เอาเมื่อปลูกอยู่เฮือนมันจังได้กินโดน แบบเที่ยวไปเอา <laughs> มันก็ไกลเนี่ยหน่อยหนึ่งเนาะ แต่เอาประมาณนี้เนาะแต่เก่านะป้าพี่น้องเนาะก็บ้าใหญ่เลยในนี่นะ ใหญ่แล้วก็เคี้ยวงามพร้อมเนาะแต่ว่าตอนนี้ <laughs> คนบ่ได้อยู่แล้วก็แบบงัวควายก็มากัดอีหยังเลยเนาะก็บ่ค่อยมี มันก็อยาก ตายไปเลยเนาะ ประมาณนี้แหละ หอบหอบเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง<laughs> มีแต่ป่าแล้วพี่น้องแต่เก่าคือกันแต่ว่ามันก็อยากแป้นกว่านี้เนาะแบบมีคนอยู่ค่ะนะ ถ้าบ่มีคนอยู่ก็ หกแห้งเนาะทางพี่กับผู้ จะเป็นเฮือนครัวพี่น้องแต่เก่าเนาะแบบ <laughs> มองเห็ดอยู่เห็ดกินนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ บ่มี อันนี้ก็จะเป็นกกล้วยคือกันนะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่ากล้วยหยัง ทางไอ้ายพามีเพิ่นปลูกเนาะในนี่นะ โอ้โหเนาะบรรยากาศพี่น้องมืดผ้ามืดพ้นมาอีกแล้วเนาะวันนี้ ฝนสิตกอีกบ่ตอนแรงนี่เนาะ <laughs> เพราะว่าพี่น้องไอ้ค่ำมาแล้วก็เอาแล้วตกแห้งเนาะตก แบบถ้าตกในตกคู่มือเลยเนาะพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่ามือใดสิหยุดสิเศร้า ตอนนี้ก็สีกลับแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่า ฝนตกมาแห้งกะ กลับบ่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเอาเสียมกับ ปลูกขาก่อนเนาะกู ได้เอามาปลูกพี่น้องเนาะพอได้กิน แบบไปซื้อน้ำเพิ่นก็โอ้ยแพง ปลูกเอาเองดีกว่าเนาะ <laughs> นี่ก็จะเป็นกกมักนอดไอซาได้พี่น้องอันนี้เนาะ นอตีเอิญว่ากกมักนอดเนาะแต่ว่าทาง เพิ่นเอิญจักสิเอิญแนวใดปลูกอันนี้ก็ของไอซาได้พี่น้องเนาะแต่เก่ากับเพิ่นเอาน้ำนอตีมาปลูก กอบากใหญ่ของเพิ่นกันเนาะ <laughs> อันนี้เพิ่นเอิญอีหยังนะ หวานหางจระเข้ว่าเพิ่นเอิญเนาะ ดีนแบบเอามามักซิวอีหยังก็ได้ได้พี่น้องเลย <laughs> แบบว่า มันหยุบเนาะเพิ่นว่า เนาะเพิ่นไอสากับบ่มีคนอยู่ได้พี่น้องเนาะเงียบเหงา ทางนี้นอตี้นะจอดรถเงียนอยู่เฮือนของ ป้าเพิ่นเนาะ แคมทางพุ่นแหละ อันนี้จะเป็นทางออกไปได้พี่น้องเนาะ <laughs> ฮ้อนแห้ง โอ้บรรยากาศพี่น้องเนาะฝนสีมาแน่ๆแล้วบัดนี้ จากคลิปนี้เนาะพี่น้องเอ้ยน้องตี้กับสีจบคลิปไปก่อนเนาะ อากะสีฟ้าเมื่อแล้วเนาะเดี๋ยวฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้บรรยากาศดีแห้งเนาะ จากคลิปนี้กับน้องตี้กับคอโตไปแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเนาะที่รับชมคลิปน้องลาตี้ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ขามโฆษณาเนาะพี่น้องโดย จากคลิปนี้น้องตี้ก็ไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี